ส่องเม้นชาวเน็ตเหตุไฮโซหนุ่มซุปตาสาวเปิดสถานะเป็นอะไรกัน ถูกจับตามองหนักมากว่าจะสิ้นสุดทางเพื่อนอีกคู่หรือไม่สำหรับคู่ของซุปตาอั้มพัชราภาและไฮโซหนุ่มนินชนินเตรัตนชัย หลังก่อนหน้านี้ก็เพิ่งมีภาพซีนหวานๆที่หนุ่มนินให้สาวอั้มขี่คอเพราะเมื่อยระหว่างเดินช็อปในฝรั่งเศสล่าสุดฝ่ายชายก็ปล่อยภาพความหวานมารัวๆอีกหลายภาพเลยทีเดียวจ้าพร้อมแคปชั่นว่าเพื่อนกันนะครับมาเที่ยวเป็นเพื่อนคุณนายอ้ำครับในขณะที่ชาวเน็ตแห่เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าไม่เชื่อหรอกพ่อพินอคคิโอตัวอย่างเช่นแคปชั่นรู้สึกเหมือนโดนลากไปตบกลางสี่แยกมันเจ็บจี๊ดรอสิ้นสุดทางเพื่อนอยู่นะคะแคปชั่นเวลาถ่ายกับแฟนก็ลงประมาณว่าแค่เพื่อนค่ะแม่เพื่อนก็เพื่อนฮ่าฮ่าฮ่า